ข่าวด่วนมาแน่ สี่สิบหก จังหวัด ฝนเพิ่ม มีฝนตกหนักลมกระโชกแรง ระวังน้ำท่วมขังรอระบายพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพลาชัยทาง Facebook ประจำวันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ในช่วงเที่ยง ซึ่งในวันนี้แอดมินจะพามาดู และติดตามพื้นที่เสี่ยงฝนในวันนี้ ที่กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศ สี่สิบหก จังหวัด ฝนจะเพิ่มในวันนี้ รวมถึงจะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่ รวมถึงระวังในด้านของน้ำท่วมขังรอระบาย จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชม รับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ผลที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองลงมาเมื่อวานนี้ ในบางพื้นที่ก็มีน้ำท่วมขังรอระบายนะครับ ไม่ใช่แค่จะมีแค่ฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง บางพื้นที่บางจุดก็มีฝนตกหนักเข้ามา จนทำให้เกิดน้ำท่วมขังรอระบาย ซึ่งบริเวณพื้นที่ปลวกแดงระยอง วิกฤต น้ำท่วมสี่แยกวังตาพิน ภาพที่เกิดขึ้นนะครับ เกิดจากฝนตกหนักบริเวณพื้นที่สี่แยกวังตาผินปลวกแดงระยองเมื่อวานนี้ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน นอกจากในด้านของน้ำท่วมแล้วนะครับ พื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวัง บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ต้องระวังในด้านของฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นในบางพื้นที่ รวมถึงลมกระโชกแรง โดยพื้นที่พระนครศรีอยุธยาเมื่อวานนี้ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลมแรงพัดบ้านไม้พังคลืน ทับคนในบ้านเจ็บสามคน เผยนาทีระทึก ได้ยินเสียงไม้ลั่นก่อนบ้านพังถล่มลงมาทั้งหลังนะครับ เก้านาฬิกาของเมื่อวานนี้ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดเหตุบ้านถล่มลงมาทั้งหลังภายในซอย ข้างกับร้านโจ๊กตลาดพลู อำเภอเมืองพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สาเหตุจากฝนตกหนักนะครับ ลมกระโชกแรง ซึ่งฝนตกหนักเป็นเวลานาน ก็ทำให้ดินอุ้มน้ำเอาไว้ไม่ไหวนะครับ ดินอ่อนตัวรวมถึงลมพัดแรง ก็ทำให้เกิดในด้านของความเสียหาย รวมถึงบ้านไม้ที่พังทับคนบาดเจ็บสามคน อย่างที่ท่านเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากข่าวอยุธยา นอกจากนั้นแล้วนะครับ ฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก บริเวณพื้นที่นครราชสีมาเมื่อคืนนี้ ก็ทำให้มีอึ่งออกนะครับ อย่างที่ทุกท่านเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณเด็กไดวิ่ง ส่วนในวันนี้นะครับ บริเวณพื้นที่ฝน เริ่มมีการกระจายตัวมาที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ก็เป็นบางจุดบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่จังหวัดแพร่ น่าน รวมถึงอุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก ก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาช่วงเช้าของวันนี้ส่วนเมื่อวานนี้รวมถึงเมื่อคืนนี้ ก็มีฝนฟ้าคะนองตั้งแต่บริเวณพื้นที่ นครราชสีมา สระแก้ว ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง รวมถึงบริเวณพื้นที่ กรุงเทพมหานครปริมณฑลก็เป็นบางจุดบางพื้นที่ ที่มีฝนฟ้าคะนองเข้ามาในบางจุดบางพื้นที่ในบางช่วงในช่วงนี้นะครับเนื่องจากในช่วงนี้ไม่ใช่ฤดูฝนดังนั้น ฝนที่เกิดขึ้นจึงเกิดขึ้นเป็นบางหย่อมบางพื้นที่ ไม่ได้มีการกระจายตัวมากมายอะไรนะครับ แต่สิ่งที่จะให้เน้นคือในด้านของลมกระโชกแรงที่จะทำให้เกิดความเสียหาย ต่อทั้งชีวิต รวมถึงทรัพย์สิน และนะครับนอกจากในด้านของลมกระโชกแรงแล้ว ช่วงหลังเรายังมีลุ้นในด้านของคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก ที่จะทำให้เกิดลมกระโชกแรง พายุฝนฟ้าคะนอง รวมถึงลูกเห็บตกในบางพื้นที่ ซึ่งจะเน้นภาคเหนืออีสานทางตอนบน ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศแจ้งเตือนออกมาแล้วนะครับ อย่างไม่เป็นทางการ ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ ซึ่งสาเหตุและปัจจัยของฝนที่เข้ามาในช่วงนี้ ก็เนื่องมาจากภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลอ่าวไทย เข้ามาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบน ทำให้มีลมกระโชกแรง ฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ รวมถึงฝนฟ้าคะนอง ดังนั้นในช่วงนี้ขอให้เฝ้าระวัง ฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง ฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ โดยหลีกเลี่ยงไม่อยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้าง และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง ส่วนเกษตรกรในช่วงนี้ต้องหาไม้ค้ำยันพืชผลทางการเกษตร ป้องกันความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ส่วนภาคใต้ฝนฟ้าคะนองเริ่มเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ และจะเพิ่มขึ้นอย่างชัดเจน ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ จนถึงในช่วงวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ติดตามอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดนะครับ ซึ่งในวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยา ก็ได้แจ้งเตือนพื้นที่ฝนนะครับในวันนี้ที่ต้องเฝ้าระวัง โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนมากสุดนะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนรองลงมาที่ภาคตะวันออก และบริเวณพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทย ส่วนฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตกและภาคเหนือ และฝนเล็กน้อยถึง สิบเปอร์เซ็นต์ บริเวณภาคอีสานนะครับ ก็จะตกแค่ในบางจุดบางพื้นที่ ซึ่งบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ก็จะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวและมีหมอกในตอนเช้า โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางตอนบนๆของภาคนะครับ และมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบ ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแพร่ น่าน อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิจิตร ตาก พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบหก องศาจากลมใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้า ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบ ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมากจังหวัดเลย อุดรธานี ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา บริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบหก องศา จากลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา อ่างทอง สิงห์บุรี สุพรรณบุรี นครปฐม กาญจนบุรี ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ลมกระโชกแรง บริเวณนครนายก ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาจากลมใต้ ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบ ส่วนมากจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงและสงขลา อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ส่วนมากจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ และตรัง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ